สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจินดาซ่านะครับ วันนี้เรา ก็จะมา Unboxing iPad ครับ ก็เราก็จะมาแกะกล่อง iPad กันนะว่ามีอะไรบ้าง จะมาดูรอบนอกกล่องว่ามีอะไรกันบ้างครับ รอบนอกกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ข้างหน้า และข้างหลัง ซื้อเป็นรุ่น iPad 8 Generation Wi-Fi Plus Cellular 128 GB ครับผม มาดูกันว่าข้างในกล่อง จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ เปิดมาอย่างแรกก็จะเจอ iPad เลยนะครับ เอา iPad ออกครับ ดี iPad Gen 8 นะฮะ Wi-Fi Cellular ด้านหน้า ด้านหลัง นะครับ นี่ก็ด้านข้างครับ ด้านบน แล้วก็ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะมี ประมาณนี้ครับ โอเควางตรงไว้ก่อน ต่อมาก็จะมีเป็น คู่มือ นะฮะ เขียนว่า Design by Apple in California ครับ แกะมาเลย อย่างแรกที่เราจะเจอก็จะเป็น คู่มือ Quick Start Guide ภาษาไทยนะครับ แล้วก็จะมีภาษาอังกฤษ นะครับผม แล้วก็ เป็นการรับประกันสินค้าต่างๆนะครับ เยอะแยะเลย แล้วก็จะมีกสทช.นะฮะ ใบกสทช.นะครับ และจะมีเข็มจิ้มซิมครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ นะฮะของ Apple เลย ก็จะเป็น การแกะ Apple Sticker 2 ชิ้นนะฮะ ฟรีแถมฟรีมาให้ในกล่องนะครับผม นี่ ข้างในกล่องก็จะมีเป็น อะแดปเตอร์ 20 วัตต์นะ Fast Charger นะครับผม นี่ผมก็ติดสติกเกอร์นะฮะเรียบร้อยแสดงความเป็นเจ้าของนะครับผม ประมาณนี้เนาะ ข้างบนก็จะเขียนว่า 20 วัตต์ Design by Apple in California แล้วก็จะมีโลโก้ Apple ด้วยนะครับผม โอเค และอันสุดท้ายในกล่อง ใส่ชาร์จ USB 4 to Lightning นะครับ น่าจะยาวประมาณ 1 เมตรครับ ยาวพอได้ โอเค ในกล่องก็จะ มีแค่นี้ เดี๋ยวเอามาภาพรวมเลยดีกว่า นี่ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดในกล่องนะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีคู่มือเลย Design by Apple California สายชาร์จ USB-C to Lightning ยาว 1 เมตร อะแดปเตอร์ 20 วัตต์ และสุดท้าย iPad Gen 8 ครับ ก็ ประมาณนี้เนาะภาพรวม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิป Unboxing iPad Gen 8 นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บาย